เฮ้ยยุคนี้มันยุคคอนเทนต์นะเว้ยจะจ่ายแพงทำ ที วี ซี ทำนั่นทำนี่ทำไม คือแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยมันติดตลาดแล้ว พวกงานสไตล์คอนเทนต์หรือที่มันต้องการสร้างการรับรู้ได้หลายคลิปอะไรพวกเนี้ยนะที่มันไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะทำก็คือการที่รู้ว่ามีการอัปเดตมีการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ให้มันกระจายมากขึ้น แต่เขาก็คงไม่สามารถที่จะเอาเงินหลักแสนหลักล้านเนี่ยไปทำ ที วี ซี ทำโฆษณาที่งบเยอะอย่างนั้นตลอดไม่ได้ แต่บางทีแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาเลยเขาต้องแก้ภาพลักษณ์บางอย่างให้คนเชื่ออะไรเงี้ยเออมันก็จำเป็นจะต้องใช้ตรงนี้อยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำบ่อย
อืม
แต่ก็ยังทำอยู่
อืม
ฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทำถูกทำแพง แต่มันขึ้นอยู่กับการที่เออโจทย์ของการแก้ปัญหาตรงนั้นน่ะเขาทำไปทำไมจุดประสงค์คืออะไรอ่ะสมมตินะลูกค้าเก่าเขาคือเป็น Gen X
อ่าเพิ่ม target ใหม่
เออนั่นแหละต้องการให้มันติดตลาดจ้างพรีเซนเตอร์ถูกๆได้ไหมก็ไม่ได้เขาก็ต้องจ้างพรีเซนเตอร์ที่เป็น iconic ที่กลุ่มนั้นชอบอาจจะเป็นเบอร์ใหญ่แล้วจะไปลดค่าตัวเขาเหรอเขาจะยอมเหรอมันก็ไม่ได้ไงมันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันแก้ปัญหาโดยการที่ใช้ไอเดียแล้วไม่ใช้เงินมันเป็นไปไม่ได้ความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีทางตันนะมันมีข้อจำกัดของมันอยู่
ต้นทุน ใช่ อืม